วันนี้เรามาเข้าสวนนะครับ มาดูสวนนะครับนะ ก็ มาที่บ้านหลังเก่านะครับนะ อันนี้แกงส้มนะครับ วันนี้แกงส้มมะเขือกับปลาทับทิมนะครับ ใช้บรรยากาศเก่าๆนะครับนะ ใช้บรรยากาศเก่าๆยังใช้เตาถ่านอยู่เลยครับ ใช้เตาถ่านอยู่เลย บรรยากาศเก่าๆบ้านนอกบ้านนอกนะครับ นี่ครัวครับ สังเกตดูครัวนะครับ <laughs> นี่ครัว เราไม่ใช้แก๊สนะครับ เราไม่ใช้แก๊ส
ก็ยังไม่ได้ซื้อ
ก็ยังไม่ได้ซื้อ นะครับ เดือนหนึ่งนะครับ เราก็มาครั้งหนึ่งนะครับนะมาดูสวนครั้งหนึ่งมาดูสวนชมสวนข้างบ้านนะครับนะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูสวนมะพร้าวกับสวนยางพารานะครับ อันนี้ก็เป็นปะโลนะครับนะ ปะโลบ้านนอกกับปะโลบ้านนอก นั่นหน่อยนั่นหน่อยควักหน่อย นี่เป็นปะโลบ้านนอกนะครับปะโลบ้านนอก อยู่กันสองคนนะครับแค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว วันนี้นะครับน่าจะพอนะครับนะถือว่ากินน้อยๆนะครับ ทานน้อยๆนะครับ นี่ดูบรรยากาศนะครับนะ ข้างบ้าน บรรยากาศข้างบ้านนะครับ วันก่อนที่มานะครับก็ตัดหญ้าไปนะครับนะ วันนี้เราก็มาดู สวนยางด้วยนะครับนะสวนมะพร้าวด้วย อันนี้เป็นสวนข้างบ้านนะครับนะ แต่ก็สวนมะพร้าวก็ยังมีอีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็เสร็จจากนี้ก็จะไปดูนะครับ อันนี้ก็ ทำกับข้าวก่อนนะครับ กินข้าวกันก่อน นี่นะครับ ปลูกเล่นๆนะครับนะมาครั้งหนึ่งก็ปลูกนะครับ จุดนี้ก็เป็นหน้าบ้านนะครับ นี่เป็นหน้าบ้าน บ้านนี้นะครับเราสร้างไว้ประมาณ 30 ปีนะครับนะ เพิ่งมา ซ่อมแซมใหม่นะครับ ไม่ได้อยู่นะครับ ไปอยู่ต่างจังหวัดนะครับ มีต้นไม้ ต้นมะปรางนะครับ หน้าบ้านก็ ไม่ตัดนะครับเอาไว้นะครับร่มรื่นนะครับนะอากาศเย็นสบายนะครับ นี่ครับดูบรรยากาศหน้าบ้านนะครับ เพิ่งมาตัดนะครับมาตัดมา เก็บกวาดนะครับ นี่ก็เป็นพริกนะครับนะ ดอกแดงๆนะครับ นกชอบมากินนะครับ อากาศที่นี่เย็นสบายนะครับนะเพราะว่ามันยังมีต้นไม้อยู่ ข้างบ้านนะครับ นี่ก็เป็นบ้านนะครับนะ เป็นบ้าน อิฐที่เราก่อเมื่อก่อนก็อิฐทำเองนะครับนะมันก็สวย ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ต้น อะไรนะครับ ต้นสวรสนะครับนะอันนี้ก็ปลูกไว้เล่นๆนะครับนะนี่ลูกนี้สุกแล้วนะครับ พร้อมที่จะขยายพันธุ์ได้แล้วนะครับ สวรสนะครับปลูกไว้ที่ข้างรั้วนะครับนะ มีคนเด็ดแล้วนะครับ ปลูกง่ายนะครับนะ กิโลหนึ่งนะครับไปตามดูที่ตลาดนะครับ60 บาทนะครับนะปลูกเล่นๆไว้ได้ อันนี้ไม่ได้ปลูกขายนะครับปลูกไว้ต้นเดียวครับปลูกไว้ที่รั้วนะครับนะ แต่ว่าลูกก็เยอะลูกดก ลูกดกนะครับปันดีนะครับ ชมบรรยากาศนะครับนะชมบรรยากาศรอบๆรั้วบ้านนะครับ นี่ครับลูก ก็เป็นตั้งหลายลูกนะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับนะ แต่ว่า ดินที่บ้านนะครับบริเวณนี้ดินดีมากเลยครับ เพราะว่ามัน ทิ้งไว้นานนะครับไม่ได้ทำอะไรทิ้งไว้นาน ก็บอกว่าบ่อใบไม้ทับถมนะครับ ทำให้เกิดปุ๋ยนะครับ
แซงเยอะ
มันกอดหญ้านี่รกมากนะครับก็มาตัดหญ้ากันครั้งหนึ่ง วันนี้ก็ดูดีหน่อย นี่ก็กำลังพาไปชม อีกฝั่งหนึ่งอีกมุมหนึ่งนะครับ อันนี้ก็มะละกอนะครับนะกับมะพร้าวนะครับ ก็ปลูกเล่นๆไว้อย่างนี้ครับ3 ปี 4 ปีก็เป็นลูกอันนี้ก็เป็นจำปานะครับ เม็ดจำปา เอามาขวางไว้ ก็ขึ้นมา 3-4 ต้นนะครับ เดี๋ยว มารอบหน้าก็จะแยกนะครับนะแยกไปปลูก อันนี้ก็เป็น อัญชันนะครับ ดอกอัญชัน นี่ครับ อันนี้ก็ปลูกไว้ที่ ข้างๆกับต้นกล้วยนะครับ รดน้ำต้นกล้วยอัญชันก็จะติดขึ้นมาด้วยนะครับ อัญชันก็เราทำน้ำนะครับนะน้ำอัญชันทานได้นะครับ อันนี้ก็เป็น จำปานะครับนะเป็นจำปา นี่ก็มะพร้าว นี่ฟักทองนะครับ เป็นลูกแล้วนะครับเป็นลูกแล้ว ทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับ มาครั้งหนึ่งก็ปลูก ไว้สัก 2-3 อย่างนะครับ ที่ไม่เยอะแต่ว่าก็ ปลูกซ้อนๆไว้อย่างนั้นแหละ อีกมุมหนึ่งนะครับก็มี มะพร้าว มีกล้วยมีมะพร้าว สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับหน้าที่ติดตามนะครับนะ เดี๋ยวก็จะส่งคลิปใหม่ๆต่ออีกนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับสวัสดีครับ